สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ แล้วก็ ผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ถามกันมาเยอะนะครับ เครื่อง ซักผ้า Hitachi นะครับ ตัวฝาแดงเนี่ยนะครับ อ่าเดนที่เป็นฝาแดงที่เป็นสีสาย ที่เป็นสีสายนะครับว่า มันใช้กับบอร์ดแปลงของ จีนได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็เลยมาทำให้ดูนะครับ ว่าเขาต่อกันยังไงนะครับ โดยปกติแล้วฝาแดงก็ ตัวผมจะไม่ไม่ค่อยได้เจอนะครับ ก็ตัวคลิปเก่าก็จะจะไม่มี จะมีเป็นรุ่นอื่นนะครับ บอร์ดที่ใช้นะครับ นี่นะครับเป็น เอส เอ็กซ์ วาย สองพันสอง นะครับ จริงๆใช้บอร์ดตัว จริงๆใช้ตัวบอร์ดรุ่นไหนก็ได้นะครับ ของของจีนนะครับ แต่ว่าของผมมีเจ้าตัวรุ่นนี้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าตา อ่าแผงกดเขานะครับ ตัวนี้ผมถอด อ่า เจ้าตัวถังของ Hitachi นะครับ เป็นรุ่นฝาแดงก็ ตัวนี้แกนเสียเนาะ ผมก็เลยถอดมา มาจะทำแกนใหม่นะครับ จะทำการเปลี่ยนแกนใหม่ ซ่อมแกนใหม่ ทีนี้ก็เลยถือโอกาสลอง ต่อ ตัว บอร์ดจีน กับเครื่องซักผ้า Hitachi รุ่นที่เป็น ฝาแดงนะครับ ฝาแดงฝาขาวจะไม่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าทำตัวฝาแดงก่อนนะครับ ตัวฝาแดงเนี่ย มันจะมี สายสีเส้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจำสีสายให้ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีมาตรฐาน สามารถต่อตาม ตามสีได้เลยนะครับ นี่นะครับ สี ม่วง สีน้ำตาล สีส้ม แล้วก็ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สายชุดหนึ่งจะเป็นสายของมอเตอร์นะครับ จะเป็นสายสี สีเทา สีแดง แล้วก็สีดำนะครับ ตัวเซ็นเซอร์เราจะไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าใช้กับบอร์ดจีน ทีนี้ผมใช้ตัวหลอดไฟตัวนี้นะครับ แทน การทำงานของ โซลินอยด์วาล์วของวาล์ววาล์วน้ำเข้านะครับ วาล์วน้ำเข้าตัวนี้นะครับ เพื่อให้เห็น การทำงานได้ชัดเจนนะครับ ผมจะไม่ต่อน้ำเข้านะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ถอดมา เราข้างนอกเลยนะครับ ตัว เพรสเชอร์ นะครับ แล้วก็ตัว สวิตช์ประตูนะครับ สวิตช์ประตูจะต่อหรือว่าไม่ต่อก็ได้นะครับ สามารถจ้ำตรงได้นะครับ แต่ตัวนี้มันมันมีอยู่เนาะ ก็เลยต่อให้เห็นนะครับ โอเค ทีนี้มา มาดูหลักการทำงานของ ตัวเดน น้ำทิ้งของ Hitachi ที่เป็นฝาแดงอย่างนี้นะครับ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับการ ต่อนะครับ หรือว่าการซ่อม หรือว่าหลักการทำงานของมัน จริงๆอธิบายไว้ในคลิปก่อน ตอนก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เจาะลึกละเอียดเท่ากับอ รอบนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมถอดอ่า มา ใช้สำหรับการอธิบายนะครับ ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ลักษณะภายในเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ใกล้ๆนะครับ ลักษณะภายในเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะแยกเป็นสายสวิตช์สองเส้นนะครับ เป็นสี อ่า สีม่วงกับสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน กับสี สีส้มนะครับ จะเป็นสายมอเตอร์นะครับ เข้าที่ตัวมอเตอร์ ทีนี้หลักการทำงานของเขานะครับ เมื่อ ตัวมอเตอร์หมุนนะครับ ตัวพลาสติก ร่องตัวนี้นะครับ ก็จะทำการสลับสวิตช์ไปมานะครับ ระหว่าง สายสีน้ำตาลกับสายสี สีม่วงเนี่ยนะครับ จะอยู่ในตำแหน่งของ ปั่นแห้งกับตำแหน่งของ ซักนะครับ ก็คือปล่อยน้ำทิ้งกับปิดปิดวาล์วน้ำทิ้งนะครับ โอเค ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงนะครับ อ่า ไม่ใช่เราจะรู้ได้ไง ทีนี้มัน มันจะมีสวิตช์ซ้ายขวาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีตรงกลางอีกตัวหนึ่งเป็น common ที่ต่อร่วมกับขามอเตอร์นะครับ เวลาเราเอาไป ใช้กับบอร์ดแปลงนะครับ สายสีน้ำเงินเราจะไม่ได้ใช้นะครับ เราจะใช้แค่สามสายนะครับ คือจะใช้เป็นสายสี ใช้เป็นสายสี สีส้ม เป็น common แทนนะครับ หรือว่าเป็นเป็น neutral นะครับ แล้วก็ สายสีน้ำตาลกับสายสีม่วงนะครับ จะเป็นสายเปิดปิดวาล์วน้ำนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะไป ดูดูขั้วตรงนี้ก็ได้นะครับ สีน้ำตาล จะเข้ามาที่เหล็กแผ่นแผ่นนี้นะครับ สวิตช์แผ่น ก็สีม่วงนะครับ จะเข้าไปแผ่นทางทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็สายมอเตอร์จะเป็นสีตรงกลางนะครับ ทีนี้เวลาเราสั่ง สั่งปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เราก็จะต่อเป็นสายสี ปล่อยน้ำทิ้งสายสีสีอะไรนะสีม่วง อ่าเป็นสายสีม่วงนะครับ แล้วก็เวลา แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน อ่าพอสั่งปิด ปิดปิดวาล์วน้ำนะครับ ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ ถูกแล้ว โอเค ตัวนี้ล็อกตัวนี้มันจะหมุนไม่ ไม่ ไม่เท่ากันนะครับ เวลามันแตะมันจะแตะเลือกแตะข้างซ้ายหรือข้างขวา ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ อ่า เสียบให้ดูไหมเดี๋ยวเสียบให้ดูดีกว่า มันจะได้เห็นนะครับ สายไฟ ผมจะใช้สายสีส้มเลยนะครับ สายสีส้มเป็นคอมมอนนะครับ แล้วก็ สายสีน้ำตาลกับสายสีม่วงนะครับ จะเป็นสายปิดเปิดน้ำนะครับ โอเค ก็สายสีม่วงเป็นสายเปิดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ ให้ดูนะครับว่าการหมุนเขาเป็นยังไง โอเค นี่นะครับ ก็จะหมุนไป เรื่อยๆนะครับ พอลูกยางมันสุดนะครับ เดี๋ยวมันจะดับ โอเค ทีนี้มันจะไม่หมุนแล้วนะครับ หลักการของเขานะครับ หลักการของเขานะครับ มันจะไม่ ไม่หมุนต่อแล้วนะครับ ทีนี้ เวลา เวลาเราจะ อ่าซักซักใช่ไหมพอเราจะซักอ่ะตัว ตัวเดนเดนน้ำทิ้งนะครับ มันต้องต้องปิดวาล์วเพื่อเก็บน้ำนะครับ ทีนี้ จะเป็นการต่อสายไฟ ของเส้น สีน้ำตาลนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ สังเกตดู มันหมุนต่อได้นะครับ มันหมุนต่อได้นะครับ ทั้งที่เราเอาสายสีม่วงออก อ่ะพอมันอยู่ในตำแหน่งของ การซักนะครับอ่าตำแหน่งของปิดวาล์วสนิทนะครับ มันก็จะหยุดไปนะครับ โอเค จับ หลักการจะประมาณนี้นะครับ มัน เราก็จะเปลี่ยนเป็นสายสีน้ำเงินเอาออก แล้วก็เปลี่ยนสายคอมมอนไปเป็นสีสีส้มแทน แล้วก็สายปิดเปิดวาล์วน้ำเป็นสี สีม่วงกับสีน้ำตาลแทนนะครับ ก็แค่จำไว้ว่าสาย สายสีม่วงหรือสายสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสายเปิดปิดน้ำหรือว่าลอง ต่อจิ้มไฟดูก่อนก็ได้นะครับแต่โดย โดยมาตรฐานแล้วนะครับสายมันจะฟิกตายตัวนะครับจำสีสายให้ดีนะครับสายสีม่วงเป็นสายเปิดน้ำทิ้งสายสีน้ำตาลเป็นสาย ปิดวาล์วน้ำนะครับแล้วก็สายสีส้ม เป็นสายคอมมอนสายสีน้ำเงินไม่ได้ใช้นะครับ โอเคทีนี้ต่อยังไงนะครับ ต่อยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสายสีส้มเป็นสาย คอมมอนก็คือ ต่อ สายไฟร่วมเลยนะครับหรือว่าเป็น อ่าต่อนิวตรอนนะครับก็ได้ ต่อร่วมไปเลยนะครับต่อจ้ำรวมกัน ทีนี้สายสีม่วง สายสีม่วงให้ไปต่อในบอร์ดที่เป็น อ่าตำแหน่ง ของเดนน้ำนะครับ เดนปล่อยน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็สายสี สีน้ำตาลนะครับ ให้เราไปต่อในบอร์ดในตำแหน่ง ของวาล์วน้ำเข้านะครับจะให้ต่อร่วมกับวาล์วน้ำเข้านะครับเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งที่บอร์ดกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ ชี้จุดให้ดูนะครับ โอเคก็น่าจะประมาณนี้เนาะตัวสำหรับหลักการทำงานของตัววาล์วนะครับ ทีนี้มาดูตัว เครื่องของเราอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูตัวบอร์ดก่อนก็ได้นะครับตัวบอร์ดเขาจะมีมามาค่อนข้างครบนะครับข้อเสียของบอร์ดตัว ตัวบอร์ดจีนเนี่ย มันจะไม่มีระบบชั่งน้ำหนักนะครับชั่งว่าผ้า เยอะผ้าน้อยนะครับเราต้องกดเลือก เองว่าจะเอาระดับต่ำระดับสูงระดับกลางนะครับ แล้วเวลาเรากด play คือน้ำมันจะเข้าเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือ ตัวเครื่องซักผ้าใหม่ๆนะครับมันจะมีระบบ แยกนะครับว่า เป็นวาล์วน้ำเข้าแล้วก็เป็นวาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับตัวบอร์ดจีนมันจะไม่มีนะครับว่า จะปล่อยน้ำเข้าหรือว่าปล่อยน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับมันจะมีแค่น้ำเข้าอย่างเดียวนะครับถ้าเราจะใช้นะครับ ช่องน้ำยาปรับผ้านุ่มก็คือต่อจ้ำรวมกันไปเลยนะครับ คือเปิดพร้อมกันกับตัววาล์วน้ำนะครับ โดยส่วนใหญ่แฟบเราก็จะมีเป็น ผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มไปแล้วนะครับบางคนก็ไม่ไม่ไม่ใส่นะครับก็เป็นแฟบหอมไปเลย โอเคนะครับตัวนี้ อ่าบางคนอาจจะสงสัยว่ามันมี ต่อแค่ วาล์วน้ำเข้าไม่มีช่องต่อน้ำยาปรับผ้านุ่มต่อยังไงนะครับก็จ้ำรวมกันเลยนะครับ ซ้ายซ้ายขวาขวานะครับก็จ้ำเข้า ตัวช่องปล่อยน้ำเลยนะครับ ตัวคู่มือเขาจะอยู่ในนี้ทีหนึ่งนะครับ อยู่ในกล่องนะครับ ด้านหลังหรือว่าด้านข้างนะครับ แล้วแต่รุ่น โอเค ก็ในบอร์ดมันก็จะมีบอกอยู่แต่ว่ามันมองไม่ค่อยชัดนะครับ โอเค แล้วก็อะไรที่เอาออกไปบ้างนะครับ ก็พวกสวิตช์เซนเซอร์นะครับ อ่า เซนเซอร์รอบมอเตอร์นะครับ ไม่ ไม่ได้ใช้งานนะครับ เอาออกเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะไว้ที่เดิมก็ได้นะครับ แต่สายก็ลอยไว้ ไม่ต้องต่อ ทีนี้มาดู การทำงานนะครับ การทำงาน ของตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ผมจะวางตรงไหนดี โอเคครับ มาดูการทำงานของเขานะครับ อย่างที่เราอธิบายไปข้างต้นแล้วนะครับ ว่าเดนกับ อ่า ตัวเดนทำงานยังไงนะครับ ก็ตัวปลั๊กนะครับ อืม โอเค เปิดเครื่องนะครับ ทีนี้ระดับน้ำมันเป็น default ที่ตรงกลางนะครับ ก็ ไม่เป็นไร ผมจะเลือกตัวนี้เลย ก็เดี๋ยวจะลองเป็นโหมด อ่า ออโต้เลยนะครับ ก็ตรงกลางกด play นะครับ พอเรากด play นะครับ น้ำเข้า ตรงนี้นะครับ ก็จะทำงาน ทีนี้ตัวเดนมันอยู่ในตำแหน่งปล่อยน้ำทิ้งอยู่นะครับ มันก็จะสั่งปิดน้ำนะครับ มองเห็นไหม โอเค อยู่ในตำแหน่งปิดน้ำก่อนนะครับ ทีนี้มันตอนนี้คือตัวบอร์ดของของจีนอ่ะ มันจะปล่อยน้ำเข้าเลยเวลา เวลาสั่ง play นะครับ ก็คือมันจะไม่เช็คระดับน้ำก็คือการหมุนมอเตอร์ก่อนเนาะ ทีนี้น้ำเข้าคือหลอดตรงนี้นะครับ ผม อ่า ต่อ ต่อหลอดให้เห็นได้ชัดนะครับ ไม่ได้ใส่เป็นระบบน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะดัน อ่า ตัว pressure นะครับ หลอกว่ามีน้ำเข้าไปแล้วนะครับ จะเป่าลมตัวนี้นะครับ ตัว pressure โอเค เมื่อทำการ มีแรงดันน้ำเข้าไปนะครับ อ่ะ เมื่อแรงดันน้ำถึงระดับนะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ตัวปล่อยน้ำเข้าก็จะหยุดนะครับ ก็จะหมุนซ้ายขวาแบบนี้นะครับ Stop ได้นะครับ เพิ่มระดับน้ำได้ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะลอง นี่นะครับ ตัวนี้เป็น process นะครับ เลือกโหมด ปั่นแห้ง โหมดซัก โหมดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโหมด ปั่นแห้งเลยนะครับ กด play นะครับ โอเค ตัวเดนสังเกตที่ตัวเดนหมุนนะครับ แต่ตัววาล์วน้ำเข้าก็จะ น้ำก็จะเข้าด้วยแป๊บหนึ่งนะครับ อพอตัวเดนหมุนสุดนะครับ จะหยุด ตัวเดนหมุนสุดจะหยุดนะครับ แล้วก็ตัวน้ำเข้าก็จะไม่ไม่เข้าด้วยนะครับ อ่า อีก อีกประเด็นหนึ่งคืออาจจะสงสัยคือ ตอนปล่อยน้ำทิ้งทำไมน้ำ น้ำมันเข้า ตอนที่เราปล่อยน้ำ อาจจะปั่นแห้งเนี่ย น้ำมันเข้าด้วย อ่า ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวมันจะตัดเองพร้อมกับตัวว่า ถ้าตัวเดนหมุนสุดปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะตัดเอง มันเป็นขั้วสวิตช์ที่ว่ามันลิงก์ อ่า สัมผัสกันตรงช่วงของการหมุนนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะปล่อยลมออกนะครับ ลมเดนนะครับ ตัวบอร์ด อ่า ของจีน ก็จะทำการหน่วงเวลาเหมือนกันนะครับ ว่าเวลามันปล่อยน้ำออกแล้วก็ มันจะยังไม่หมุนเลย มันจะรอสักพักนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่นาทีนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ถ้าจำไม่ผิด โอเคครับ นี่นะครับ ตอนนี้มอเตอร์ก็ อ่า ทำการหมุนแล้วนะครับ การต่อสายมอเตอร์นะครับ หมุนซ้ายขวานะครับ ต่อให้ถูกข้างนะครับ การหมุนซ้ายขวาต่อให้ถูกข้างนะครับ เพราะว่าเวลาปั่นแห้ง มันจะหมุนไม่ถูกข้าง แล้วก็มันก็จะไม่หมุนนะครับ เพราะว่าระบบเฟืองมันจะบิดไปข้างเดียวนะครับ ถ้าบิดอีกข้างหนึ่งมันก็จะไม่ ไม่ทำการหมุนถังนะครับ ทีนี้ตัวปั่นแห้งเนี่ย ถ้าเราต่อเซ็นเซอร์ มันก็สามารถสั่งหยุดได้นะครับ เวลามันหมุนเนาะ เดี๋ยวผมจะโยกสวิตช์ให้ดูนะครับ เวลาถังกระแทก มันจะสั่งหยุดมอเตอร์นะครับ นี่นะครับ ถ้าถังกระแทกโดนสวิตช์ก็สามารถสั่งหยุดมอเตอร์ได้นะครับ ส่วนการล็อกประตูนะครับ ยังไม่ได้คิดโปรแกรมนะครับว่า หลักการทำงานเขาเป็นยังไงนะครับ ว่า ถ้ามีการปั่นแห้งให้สั่งล็อกประตูได้ไหมนะครับ อาจจะต้องใช้วงจรเสริมนะครับ แต่ว่าความจำเป็นก็น้อย น้อยนะครับสำหรับการล็อกประตู โอเคครับ ผมจะกด stop เนาะ แล้วจะจะลอง กด stop เริ่มเปลี่ยน process ไม่ได้นะครับ ปิดเครื่องไปเลย อ่า โอเค ถ้าโดยปกติของ Hitachi อ่า บอร์ดเดิมเองเลยอะ่ะ เวลาเราจะปิด เวลาเราปิดเครื่องใช่ไหม ตัวเดมต้องหมุนกลับไปอยู่ในตำแหน่งของ ปิดวาล์วน้ำก่อน มันถึงจะปล่อย ปล่อยน้ำเข้าเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ปล่อยน้ำเข้า ถึงจะดับเครื่อง อ่า ทีนี้ถ้าเป็นบอร์ด ที่เราแปลงเนี่ย มันจะไม่ปิด มันจะอ้าง อ่า เปิดค้างไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเรามาใช้ใน การซักนะครับ เปิด play เอ้ย เปิดเครื่องมา ทีนี้เรากด play นะครับ สมมติว่าเราเลือกระดับน้ำเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวผมเลือกระดับต่ำแล้วกัน โอเค นี่เปิด play มานะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะหมุนกลับไปปิด วาล์วน้ำเองนะครับ แล้วก็พร้อมกับปล่อยน้ำน้ำเข้านะครับ ตัวโซเลนอยด์วาล์วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เนี่ยอยู่ในตำแหน่งปิด โอเค ลองให้ดูอีกทีหนึ่งว่า แรงดันน้ำเข้าไปนะครับ โอเค วาล์ว วาล์วน้ำหยุดแล้วนะครับ แล้วก็ทำการซักนะครับ ตามโปรแกรมของเขาจนกว่าจะจบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไร บางคนอาจจะงงๆ เดี๋ยวอธิบาย เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ การต่อสายนะครับ สายหลักๆที่ใช้นะครับ สายเดนน้ำสามเส้นนะครับ สี ส้ม สีส้มนะครับ ตัวนี้เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ สีส้มเป็นสายคอมมอน สีน้ำตาล เป็นสาย ลืมแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่ง สายสี เดี๋ยวนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับ สายสีม่วง เป็นสายปิดวาล์ว ปิดวาล์วน้ำเข้านะครับ สายสีน้ำตาล ไม่ใช่นะ เอาใหม่ดิ เดี๋ยวจะงง สายสีน้ำตาล เป็นสาย ปิดวาล์วน้ำเข้านะครับแล้วก็สายสีม่วงเป็นสายเปิด เปิดวาล์วน้ำทิ้งนะครับหรือว่าสั่งเดนน้ำทิ้งนะครับแล้วก็ ปิดวาล์วน้ำทิ้งนะครับ การต่อที่บอร์ดนะครับมาดูกันต่อที่บอร์ดนะครับ ก็สาย สายสีม่วง นะสายสีม่วง ปึ๊บ สายสีม่วงนี่ให้เราต่อไปที่ สายสีม่วงนะครับ สายสีม่วงจากเดนนะครับให้เราต่อไป ที่ บอร์ดนะครับที่เป็น ตำแหน่งเดนนะครับปล่อยน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็สายสีน้ำตาลนะครับให้เราจ้ำ ร่วมกันกับสายน้ำเข้าแล้วนะครับแล้วก็ต่อเข้า ในตำแหน่งของ วาล์วน้ำเข้านะครับส่วนสายมอเตอร์สองเส้นนะครับก็ต่อ ต่อในขั้วของมอเตอร์นะครับสายขวานะครับ สองเส้นนะครับสายขวา สองเส้นดูจากตรงไหนนะครับดูจากตรงขั้วตัว C ก็ได้นะครับว่ามันเป็นสีไหนนะครับ ตัวคาปานะครับตัวนี้นะตัว C เนี่ยนะครับจริงๆมันก็เป็นมาตรฐานเลยนะครับเป็นสี อ่าสีเทา กับสีแดงนะครับต่อที่ขั้วมอเตอร์เป็นสายขั้วสายขวานะครับแล้วก็สายสีดำเป็นสายลายนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดู สายลายนะครับ ก็ให้ต่อเข้ากับอ่า ไม่ใช่สายลายสาย common นะครับจึงงงเป็นสาย common สายร่วมนะครับ ให้เราต่อกับ common ของ เนี่ยครับที่บอร์ดได้เลยนะครับก็ต่อ ทั้ง common เดน common วาล์วนำเข้า common อ่ามอเตอร์นะครับ ร่วมกันนะครับส่วนสายไฟ เขาก็จะมี สาย common ไฟอ่าสายสาย neutral ไฟนะครับก็เขาจะมีขั้วบอกให้ชัดเจนนะครับว่า เป็นขั้วอะไรนะครับใน หลังกล่องนะครับจะดูง่ายกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ neutral นะครับ ก็ตัว neutral เนี่ยมันจะต้องเข้าตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันต้องไปผ่านตัวปิดเปิดรีเลย์อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ารีเลย์สั่งทำงานปิดเปิดแล้วมันถึงจะจ่ายไฟมา common ของ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งหรือว่า solenoid valve นะครับ ส่วนสายสวิตช์นะครับ ก็ต่อปกตินะครับมันจะมี มีขั้วของเขาให้ดูตรงนี้แหละครับจะเป็นสองเส้นเพียวๆอย่างนี้นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับสองขั้ว แล้วก็สายเดนน้ำทิ้ง เอ้ยไม่ใช่สาย pressure นะครับ ก็จะเป็นขั้วสามสาย สามเดือนอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมา ส่วนตัว pressure เนี่ยใช้ของใหม่ของเขาที่มาแถมมาให้นะครับ เขาแถมมาให้ด้วยนะครับ ตัวสาย pressure แต่ว่าสายยางนี่ก็ใช้ของเดิมนะครับ สาย pressure แถมอ่า ตัว pressure แถมมาให้นะครับ สายยาง น้ำเข้าใช้ของเดิมนะครับ ส่วนสายอื่นๆนะครับ ก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ หรือว่าจะเก็บไว้พันไว้ หรือว่าลอยไว้ทิ้งไว้อย่างนั้นก็ได้นะครับ ไม่มีผลอะไร ไม่ต้องต่อนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หลักการ ทำงานแล้วก็การต่อบอร์ดจีน กับเครื่องซักผ้า Hitachi เดนฝาแดงนะครับ การต่อแบบละเอียดนะครับ ก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมา กันอีกทีก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังนะครับ หรือไม่ก็โทรมาไลน์มาก็ได้นะครับ ถ้าว่างก็จะตอบให้ ให้เข้าใจนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่หลักการก็ไม่ ไม่ยากอะไรนะครับ มันจะไปยากตรงที่ว่าเราไม่เข้าใจตัว ตัวมอเตอร์เดนตัวเนี้ยว่ามันทำงานยังไง เพราะว่ามันมีสีสายนะครับ ไม่รู้จะต่อยังไง โดยปกติสองสายซัมซุงเนี่ย หรือว่าสามสายของ แอล จี มันก็ ต่อตามขั้วที่ว่า ของบอร์ดจีนมันทำมาให้อยู่แล้ว เราก็ต่อตามเขาเลย ของโตชิบะของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โตชิบะต่อไม่ได้นะครับ ยังไม่ ไม่ได้ทำนะครับ โตชิบะยังหมุน หมุนรอบอยู่นะครับ ก็ให้ แปลงเป็น ใช้เป็นมอเตอร์ของตัวอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นบอร์ดของตัว โตชิบะนะครับ เดนของโตชิบะให้ใช้เป็นของซัมซุงแทนก็ได้ อาจจะต้องแปลงนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Hitachi เนาะ เดี๋ยวมีรุ่นอื่นที่มันแปลกๆของโตชิบะเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะมาทำให้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีเครื่องเข้ามาเดี๋ยว จะลอง อ่าสาธิตการต่อให้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะครับ ก็ หัดทำนะครับ ไม่ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ก็ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ก็ แนะนำ สำหรับท่านที่ไม่ไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ